เราไม่รู้ว่าเนี้ยเป็นความแบบเราอยากได้ไปเอง เราคิดไปเองว่าเราอยากได้เพชรมาครอบครองอีกหนึ่ง หรือว่ามันถึงโอกาสที่เราต้องมีจริงๆ ถ้าเราต้องมีจริงๆเนี่ยช่วยบอกเราหน่อย ช่วยแบบส่งสัญญาณให้เรารู้หน่อย อธิษฐานเสร็จปุ๊บเนี่ย <laughs> เราก็ไม่ไม่คิดไม่ฝันเนาะคือสัญญาณสีเขียวเนี่ยที่หรือว่าสัญญาณเกี่ยวกับคำว่า Queen เนี่ยเพราะว่าชื่อรุ่นนี้คือชื่อชื่อ Queen เนาะ
คืออ่าควีน
ค่ะเข้ามาแบบประดังประเดมากในช่วงหนึ่งชั่วโมง ก็นับได้ประมาณสิบสัญญาณในหนึ่งชั่วโมง รู้เลยว่าใช่เพราะว่าเลขทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น Diamond Number ขนาดน้ำหนักหรือว่า ราคาเองคือสัมพันธ์กับเลขในชีวิตทั้งหมดเลย ก็เลยเริ่มแบบอ่ะลองขอแล้วก็ขอแล้วก็ได้มาเรื่อยๆ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่ขอไป แล้วก็หลังจากนั้นไม่นานประมาณสองอาทิตย์ค่ะ เราก็มีโปรเจกต์หนึ่งเข้ามา ที่เรารู้เลยว่าโปรเจกต์นั้นมาจากพี่เพชร
โหดมาก คุณผู้ชมคะ รู้ไหมคะว่าเพชร Guardian Diamond เนี่ยสามารถสื่อสารกับเราได้นะคะ คำว่าสัญญาณในที่นี้นะคะก็คือคำตอบค่ะ สมมุติว่าถ้าคุณมีคำถามที่มันยังคาใจและยังไม่มีคำตอบ อยากได้คำตอบที่ชัดเจนจากเพชร หรือว่าอยากรู้ว่าคำตอบของสิ่งที่เราต้องการรู้นั้นคืออะไรนะคะ ก็ขอให้มีการส่งสัญญาณมาให้ ดังนั้นสัญญาณเนี่ยอาจจะมาในรูปของคำตอบเองตรงๆเลย หรือว่ามาจากการบอกใบ้ให้เราได้รู้ว่าเราควรจะต้องทำแบบไหนอะไรยังไงค่ะ จะบอกว่าจริงๆสัญญาณเนี่ยมันจะสามารถมาได้ในทุกทางหมดเลยค่ะ บางครั้งมันก็มาจากข้อความบางอย่างที่เรามองเห็นผ่านเวลานั่งรถผ่าน หรือว่ามันมาอาจจะมาจากการที่บทสนทนาของคนที่อยู่ข้างๆที่เขาคุยกันที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลย มันอาจจะอยู่ที่ป้ายโฆษณาที่ไหนสักแห่ง หรือว่ามันอาจจะมาในรูปแบบไหนก็ได้ค่ะ ที่มันมีความเกี่ยวเนื่องกับสิ่งที่เราต้องการหาคำตอบอยู่ในช่วงนั้นๆค่ะ ถ้าคุณไม่แน่ใจว่ามันเป็นคำตอบจริงไหม คำแนะนำของหมอก็คือเราสามารถอธิษฐานแล้วก็ขอสัญญาณนั้นซ้ำๆได้ ถ้าสิ่งนี้จะเป็นคำตอบให้กับเรา ก็ขอให้เราได้แบบเห็นสัญญาณ ช่วยส่งสัญญาณมาเป็นคำตอบให้เราหน่อย และถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งที่ใช่จริงๆ ขอให้ส่งสัญญาณนั้นมาแบบซ้ำๆๆๆหลายๆครั้งนะคะ หรือว่าเทคนิคของบางท่านก็คือเคยมีคนที่อธิษฐานขออ่ะสมมุติว่าถ้าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่เราควรจะได้ทำเนาะขอให้เราได้เห็นเลขตองซ้ำๆๆๆทั้งวัน วันนั้นคนคนนั้นนะคะที่ส่งสัญญาณมาให้คุณหมอก็คือเขาก็บอกว่าอันเนี้ยเขาก็มองโทรศัพท์มือถือไปอ้าวเห็นเป็นเลขตองอีกแล้วขับรถไปปุ๊บอ้าวเลขไมล์ก็เป็นเลขตองอ้าวรถคันข้างหน้าทะเบียนก็เป็นเลขตองเขาจะเห็นเลขตองแบบนี้ซ้ำๆๆๆทั้งวันเพราะนั่นคือสิ่งที่เขาอธิษฐานขอไว้ขอให้ได้รู้ว่าถ้าเห็นเลขตองเป็นสัญญาณเพื่อบอกเขาว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่เขาควรจะต้องทำค่ะ วันนี้นะคะไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มาพร้อมเจ้าของเพชรที่เป็นแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะคะ ซึ่งในวันนี้เป็นหัวข้อที่พิเศษมากๆก็คือเจ้าของเพชรของเราท่านนี้นะคะ มีความสามารถในการจับสัญญาณได้เก่งมากๆ คือแบบคุณหมอยังว้าวเลยนะงานนี้ มันก็มีคำถามนะว่าแล้วสัญญาณที่ว่านี้มันคืออะไรนะคะ แล้วก็วิธีจะจับเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นสัญญาณหรือว่าคิดไปเองหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนั้นนะ วันนี้เราก็จะมาฟังประสบการณ์ของเจ้าของเพชรท่านนี้กันนะคะ ว่าสัญญาณที่ว่านี้คืออะไร วิธีการจับสัญญาณคืออะไร แล้วเราจะรู้ได้ไงว่านี่คือสัญญาณที่ถูกต้องนะคะ ก็ขอต้อนรับคุณแอร์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยากให้เล่าที่มาที่ไปนิดนึงว่ามารู้จัก Guardian Diamond ได้ไง กลับไปเริ่มตรงนั้นกัน
ได้เลยค่ะ ก็จริงๆเปิดเข้าใน Facebook แล้วก็ดูฟีดไปเรื่อยๆแล้วก็เจอรายการคุณวูดดี้ค่ะ
อือฮึ อ่า
แล้วก็เจอหน้าคุณหมอเลย ก็อุ๊ยคนผู้หญิงคนนี้น่ารักจังเลย แล้วก็เสียง
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เสียงเพราะมากค่ะ
<laughs> รับไว้ก่อน
ก็เลยหยุดดูค่ะ ดูแล้วก็ฟังแล้วก็เอ๊ะน่าสนใจจังเลย เพราะว่าตัวเองก็คือเหมือนเชื่อในเรื่องพลังงานอยู่แล้ว เราก็รู้สึกว่าโอ้เพชรมีมีสายมูด้วยหรอค่ะ ก็เลยสักพักหนึ่งค่ะ น่าจะประมาณสัก สองสาม เดือนหลังจากที่เห็นคลิปนั้นค่ะ
อืม
ก็สารภาพตามตรงเลยว่าช่วงนั้นน่ะอยากซื้อเพราะว่ามีช็อปช่วยชาติ <laughs> แล้วก็แล้วก็แบบ
<laughs> ชอบช่วยชาติก็มาจ้า
ใช่แล้วก็แบบเอ๊ะจะซื้ออะไรดีนะ แล้วก็แวบขึ้นมาว่าซื้อเพชรสิ ก็เลยกดสั่งซื้อผ่าน ไลน์ My Shop ด้วยตัวเองค่ะ
<laughs> อ๋อ
เป็น Baby Guardian ค่ะเป็นน้อง
โอเค
Infinity ตอนนั้น
ชิ้นแรกเป็น Infinity เป็นเป็นอะไรต่างหูแหวนจี้
ใช่ เป็นสร้อยข้อมือ
สร้อยข้อมือ
ใช่ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นที่ได้มาก็คือจะได้รับบทคำอธิษฐานขจัดพลังงานลบ ก็สวดทุกวันเลยพูดทุกวัน
อืม
แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยยังไม่ได้ขออะไรกับเพชร เหมือนตอนนั้นยังไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าขอได้ จนเริ่มมาติดตามเพจคุณหมอมากขึ้นค่ะ แล้วก็เริ่มเห็นโพสต์ต่างๆว่าแบบวิธีแนะนำเป็นเคล็ดลับ
อืม อ
แล้วก็ไปสะดุดืตากับโพสต์โพสต์หนึ่ง
ม
ซึ่งเขียนว่าเหมือนให้เราแนะนำตัวกับเพชรนิดนึง เพราะว่าถ้าเขาเป็น guardian ของเรา เขาเป็นแบบคนปกป้องเราเนี่ย แล้วเขายังไม่รู้จักเราเลยเนี่ย เขาจะปกป้องเราได้อย่างไร ก็เลยเริ่มวันนั้นก็คือเหมือนพูดเล่นเป็นกับเพื่อนเลย เหมือนเพื่อนในจินตนาการ ก็สวัสดีค่ะ ชื่อนี้นะคะ อยู่ที่นี่ทำอันนี้อยู่ ตอนนี้มีปัญหาชีวิตแบบนี้ เหมือนแบบพูดในใจเนาะ
อืมอืมอืม
ไม่ได้พูดออกเสียงมา
อืมอืมอืม
แล้วก็บ่นไปเรื่อย ปัญหาชีวิต
บ่นได้
บ่นบ่นบ่น ทีนี้บ่นเสร็จก็ไม่ได้คิดอะไร ก็ถือว่าตัวเองได้แนะนำตัวเนาะ ทีนี้มันเริ่มมีเหตุการณ์หลังจากบ่นเสร็จ เย็นวันนั้นเลย ก็คือเรื่องที่บ่นไปเนี่ย มันมันได้ได้มันดีขึ้น
มันดีขึ้น
ก็เลยเริ่มแบบอ่ะเริ่มลองขอ
อ่า
ค่ะ ใช่ก็เลยเป็นต้นกำเนิดตรงนั้นค่ะ แล้วก็ขอแล้วก็ได้มาเรื่อยๆ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่ขอไป
จาก Baby Guardian
จาก Baby Guardian ค่ะ
อ่า
ก็ เริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ เริ่มไม่ธรรมดาแล้ว เราก็เลยเหมือนเริ่มขอเรื่องที่ใหญ่ขึ้น เช่นเรื่องงาน เรื่องคน เรื่อง ครอบครัวอะไรแบบนี้ แล้วก็เออก็ประสบความสำเร็จตามที่ขอ
ดีงามโอ
อืมใช่ ก็เลยหลังจากนั้นน่าจะประมาณ
้
แปด เดือนหลังจากที่ได้เบบี้ค่ะ ก็รู้สึกว่า อ่ะถึงเวลาที่ต้องมารับรุ่นปกติ ตอนนั้นก็เลยอธิษฐานเลยค่ะกับน้องเบบี้ค่ะว่าถ้าสมมติว่าถึงเวลาจริงๆแล้วที่ต้องมี
อือหือ
ขอให้ได้มาอย่างไม่ยากลำบาก
อ่าอันนี้ดี
อืม ใช่ แล้วก็เหมือนให้เราไม่ได้เดือดร้อน
ค่ะ
พูดในเรื่องของปัจจัยเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นไม่นานประมาณสองอาทิตย์ค่ะ เราก็มีโปรเจกต์หนึ่งเข้ามา ที่เรารู้เลยว่าโปรเจกต์นั้นนะมาจากพี่เพชร เพราะว่า
คือมันมันรู้ขึ้นมาด้วยตัวเองเลยว่านี่คือสิ่งที่เราขอไว้เอง
เพราะว่ามันมีสัญญาณหลายๆอย่าง
เช่นนี่อันนี้จุดน่าสนใจค่ะคำว่าสัญญาณของคุณแอร์
เช่น โอเค ใช่ ค่ะ ก็คือชื่อโปรเจกต์เนี่ยมีคำว่าเพชรอยู่ ทางทางที่ว่าไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเพชรเลย อันที่สองในตัวโปรเจกต์การทำงานเนี่ยมีชื่อคำว่า Guardian อยู่ในนั้น ทางทางที่โปรเจกต์ก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับ Guardian หรือเพชร
ขนลุกไปหมดแล้ว
ใช่ แล้วก็สถานที่ปฏิบัติงานเนี่ยก็เป็นชื่อเกี่ยวกับพลังงานเหมือนกัน อืมซึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้พอจับสัญญาณหลายๆอย่างเนี่ยเรารู้เลยว่าโปรเจกต์เนี่ยมาเพื่อให้เราได้รับพี่ต่อไปโดยที่ไม่ได้เดือดร้อนอย่างที่เราบอกจริงๆ
อื
ค่ะแล้วก็ระหว่างการทำงานโปรเจกต์นั้นไปประมาณ
ม
สองสาม เดือนนะคะก็มีสัญญาณมาเรื่อยๆเดี๋ยวเราเห็นเพชรบ้างหรืออะไรบ้างที่โปรเจกต์ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเพชรเลยเนาะก็รู้แล้วว่าโอเค เราถึงเวลาแล้วที่ต้องมารับ Guardian Diamond รุ่นปกติเป็นเป็นเม็ดแรก
อ่าค่ะ ได้เพชร Guardian Diamond รุ่นปกติเม็ดแรกไป
ค่ะ
อ่า
ทีนี้พอได้เพชรเม็ดที่ใช่อะค่ะก็รู้เลยว่าใช่เพราะว่าเลขทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น
อือฮึ
Diamond Number ขนาดน้ำหนักหรือว่า ราคาเองคือสัมพันธ์กับเลขในชีวิตทั้งหมดเลย
อ๋อ
ค่ะเช่นเป็นวันเกิดเป็นเดือนเกิดเป็นเลขมือถือคือทุกอย่างคือแบบ อยู่ภายในนั้นหมดเลยก็เลยรู้สึกว่าอันนั้นใช่
อ่า เป็น
เป็นแหวนค่ะใช
แหวนนะอ่าอันนี้เป็นแหวน
่ ชื่อรุ่นโซแล
โซแลนะคะจะเป็นอ่าเพชรแล้วก็ล้อมกลมๆนะเหมือนพระอาทิตย์เราก็เลยตั้งชื่อว่าโซแล
ค่ะ เห็น ใช่เหมือนพระอาทิตย์ ค่ะเลือกรุ่นนี้เพราะว่ามีคำว่าแอร์ชื่อเป็นชื่อของตัวเอง
โซ แอร์
ค่ะใช่ก็หลังจากก็เริ่มตั้งชื่อค่ะ เลยอยากพูดเรื่องความสำคัญของชื่อเพราะว่าเปลี่ยนมาสามรอบค่ะจนได้รอบล่าสุดเนี่ยก็คือรู้สึกว่าใช่เลยถามว่ารู้ได้ไงว่าใช่คือเราบอกเขาเลยว่าถ้าชื่อนี้ชอบหรือว่าใช่อะหรือว่าอยากให้เรียกว่าอันนี้
อืม
ช่วยมาบอกเราทีว่าหรือส่งสัญญาณอะไรก็ได้ว่าแบบอันเนี้ยใช่
อืม อืม
เราก็เจอสัญญาณแบบประจันหน้าเลยว่าแบบฉันจะชื่อนี้ตอนนี้ก็เลยชื่อ พี เอ ไอ นะคะ พอเราเปลี่ยนชื่อที่ใช่ปุ๊บเนี่ยเวลาเราขออะไรปุ๊บอะค่ะมันเร็วขึ้นมากๆก็จริงๆชื่อมันจะชอบแบบแวบเข้ามาในหัวเนาะบางทีเราก็จะแบบมีแวบอยู่แล้วว่าเอ้ยเราอยากให้เขาชื่อนี้หรือว่าเราเจอเหตุการณ์อะไรช่วงนั้นแล้วมันมันเจอ keyword ซ้ำๆเนี่ย
อือฮึ
เราก็จะตั้งเป็นชื่อเขาแต่ว่าถ้าตั้งไปแล้วแล้วรู้สึกว่าขออะไรแล้วมันไม่ค่อยแบบ
อือฮึ
เหมือนจะไม่ค่อยเห็นผลยังไม่ค่อยมาหรือว่าต้องย้ำๆหลายรอบอะค่ะก็จะรู้สึกได้ด้วยตัวเองว่าชื่อนี้เขาไม่ชอบอะเขาเลยไม่รู้สึกว่าเราเรียกเขาให้เขามาช่วย
ยังไม่ค่อยมา อ่าอ่า
ชื่อ เอ ไอ เนี่ยมาจากจริงๆมาจาก Guardian Gathering ของคุณหมอ
อ่า
ที่มี session หนึ่งคุณหมอบอกว่าเหมือนมีคนถามค่ะว่าเราจะอธิษฐานยังไงให้เห็นผลแล้วคุณหมอก็บอกว่าเหมือนเราต้องป้อนคำสั่งเข้าไปที่ถูกต้องเนาะแล้ว output มันก็จะออกมาที่ถูกต้องเราก็เหมือนประมวลในหัวว่านี่มันคือระบบ เอ ไอ ชัดๆเราป้อนคำสั่งที่ถูกต้องไปแล้วก็ generate ออกมาเป็นเป็น output ของเราเนาะ
อ่า
เราก็เลยแบบงั้นคนเนี้ยชื่อ เอ ไออืมแล้วก็เราก็เลยบอกเขาหลังจากนั้นเลยค่ะว่าแบบถ้าจะชื่อนี้อ่ะบอกหน่อยว่าถูกแล้วจะได้ไม่ต้องหาชื่อไปเรื่อยๆค่ะ
โอเค อ่า
เช้าวันรุ่งขึ้นเราก็เข้าออฟฟิศทำงานปกติค่ะก็ที่ทำงานเนี่ยจะใช้โปรแกรม Skype ในการคุยแชทที่ทำงานนะคะซึ่ง Skype เนี่ยก็ทุกคนก็จะ
อือหือ
display รูปโปรไฟล์เป็นหน้าตัวเองเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เราก็ใส่หน้าเราเนาะแต่วันนั้นเนี่ย Skype เป็นอะไรไม่รู้ ไม่ไม่ display รูปใครเลยค่ะก็เหมือน display แค่ตัวอักษรสองตัวหน้าของชื่อ
A
แล้วชื่อ Air เอ
I
ไอ อาร์ ก็เป็น
อ๋อ
เอ ไอ ใช่แล้วก็เป็นกลมแบบใหญ่มากให้เราเห็น
และเอไอขนลุกอีกแล้ว
ใช่แล้ว Skype มันไม่ไม่ไม่เคยรวนอ่ะ
วันนี้คือการ ขนลุกแบบว่าซ้ำซ้อนมากเออ
ใช่เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเขาจะชื่อนี้
มาถึงเม็ดที่แบบเป็นเม็ดแบบนางเอกเลย Guardian Diamond ที่เป็นสีเขียวค่ะ
ค่ะ
Guardian Queen
ค่ะก็ค้นพบครั้งแรกเนี่ยตาม broadcast ในไลน์ของคุณหมอว่ามีเพชรสีเขียวด้วยเราก็แบบโอ้มีเพชรสีเขียวด้วยเหรอไม่เคยรู้มาก่อนเลยวันหนึ่งก็ได้เข้าฟัง Guardian Gathering เหมือนเดิมค่ะก็มีคนคุณเจ้าของเพชรเนี่ยถามว่าเพชรสีเขียวดียังไง
อ
หรือคุณสมบัติขอืงเขา
ม อืม
ซึ่งตอนนั้นคุณหมอตอบว่าเป็น queen เนาะแล้วก็ให้พลังอำนาจที่แบบเข้มขึ้นดุขึ้นแล้วก็ตัดสินใจฉับๆมากขึ้นเหมาะกับเราตอนนั้นเพราะว่าด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบเราที่เยอะขึ้นนะคะแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าตอนนั้นเรามี energy แบบนั้นเหมือนกันแล้วเราอยากให้ตัวเราเข้มขึ้นโอเค อ่างั้นกลับไปอธิษฐานกับพี่ เอ ไอ ดีกว่า ตอนนั้นก็เลยเหมือนพูดไปว่าเราไม่รู้ว่าเนี้ยเป็นความแบบเราอยากได้ไปเองเราคิดไปเองว่าเราอยากได้เพชรมาครอบครองอีกหนึ่งหรือว่ามันถึงโอกาสที่เราต้องมีจริงๆถ้าเราต้องมีจริงๆเนี่ยช่วยบอกเราหน่อยช่วยแบบส่งสัญญาณให้เรารู้หน่อย อธิษฐานเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องเข้าประชุมพอดีก็เลยเข้าไปประชุมทีนี้ระหว่างที่ประชุมหนึ่งชั่วโมงอะค่ะเราก็ไม่ไม่คิดไม่ฝันเนาะคือสัญญาณสีเขียวเนี่ยที่หรือว่าสัญญาณเกี่ยวกับคำว่า Queen เนี่ยเพราะว่าชื่อรุ่นนี้คือชื่อชื่อ Queen เนาะ
คืนอ่าชื่อควีน
ค่ะ เข้ามาแบบประดังประเดมากในช่วงหนึ่งชั่วโมงก็นับได้ประมาณสิบสัญญาณในหนึ่งชั่วโมง ช่วงนั้นเนี่ยธุรกิจที่ทำอยู่อะค่ะก็มีการออกบูธเนาะแสดงสินค้าที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ก็จะมีคำว่า Queen ในแชทเนี่ยค่ะค่อนข้างเยอะบอกว่าถึง
ตลอดเวลา
Queen แล้วอะไรแบบนี้
ตลอดเวลา
เนาะทีนี้ก็น้องก็ไปออกบูธตามปกติค่ะแล้วก็ส่งรีวิวขายของมาให้ดูเราก็ทำประกอบธุรกิจขายเสื้อผ้าสัตว์เลี้ยงนะคะก็ตอนนั้นก็คือเหมือนอมีคนส่งรูปมาน้องในทีมเนี่ยเป็นน้องหมาแต่งชุดสีเขียวหมดเลย ทุกอย่างสีเขียวสายจูงก็สีเขียวแล้วก็ชูขึ้นมาแล้วน้องก็ถ่ายรูปมาก็ส่งตัวนี้มาแล้วน้องก็เขียนข้างล่างเองประกอบว่าน้องสีเขียวน่ารักจัง
อ่ะ ส่งทำไม
ในขณะที่ไลน์เข้าเราก็ประชุมคุยกับทีมงานอื่นอยู่ด้วยนะคะทีนี้ในระหว่างแชทที่คุยกับทีมงานอื่นเนี่ยก็เหมือนต้องมีการตกลงเลือกพื้นที่บางอย่างกันเพื่อธุรกิจค่ะเขาก็ส่งมาแล้วเขาบอกว่าเอาที่วงสีเขียวนะ เขาก็วงสีเขียวมาให้ค่ะก็มีคำว่าเริ่มมีคำว่าเขียวเยอะขึ้นเนาะทีนี้ก็
อ่า
ระหว่างการคุยกับทีมงานเหมือนกันก็ต้องมีการแปลงค่าเงินค่ะเราก็เลย search Google เลยว่าสมมติหนึ่งล้านรูเปียเท่ากับกี่บาท
อืม
ซึ่งถ้าเรา search แบบนี้ปกติใน Google ค่ะผลลัพธ์มันจะขึ้นทันทีว่าเราไม่ต้องกดเข้าเว็บอะมันจะขึ้นข้างหน้าเลยว่าเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมันไม่ไม่ขึ้นมันต้องให้เราบังคับให้เรากดไปเว็บเราก็กดไปเว็บแรกเราก็กดปุ๊บก็คือทั้งหน้าต่างของเว็บอะเขียวแบบไม่รู้จะเขียวยังไงแล้วเขียวมากๆซึ่งปกติเว็บ
อ่าฮะ
foreign exchange อะมันไม่ค่อยเขียวเราก็แบบโอเคเขียวอีกรอบหนึ่งก็ไม่มีอะไรค่ะก็รู้สึกว่าน่าจะบังเอิญอืมทีนี้ถัดมาก็คือหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นในหนึ่งชั่วโมงเนาะน้องอีกคนนึงก็บอกพี่แอร์ช่วย confirm ของอันนี้หน่อยพอดีจะกดสั่งซื้อบริษัทต้องสั่งซื้อสิ่งนี้นะคะ
อือฮึ
ก็มันเป็นสินค้าที่ไม่น่าจะมีความเขียวอยู่ในนั้นบอกได้ค่ะมันเป็นวิกผมน้องหมาเพราะเราจะทำ costume ซึ่งวิกผมก็สีน้ำตาลสีดำอยู่แล้วเนาะแต่ว่าวิกผมเจ้านั้นนะเขาเอาใบไม้สีเขียวมาแซม
อืม
เราก็ขำมากว่าแบบเพราะมันเขียวไม่รู้จะเขียวยังไงแล้วเออน้องก็บอกพี่แอร์
<laughs> อ่าฮะอ่าฮะ
approve ไหมอันนี้ approve โอเค
เขียวจ้า
เขียวจ้าเออแล้วก็ในขณะเดียวกันร้อยวันพันเหตุการณ์เนาะคุณแม่ก็ส่งไลน์คุยกันเป็นประจำอยู่แล้วก็ส่งมาว่าพรุ่งนี้แม่จะไปเปลี่ยนชื่อแม่เลือกเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วซึ่งปกติแกไม่เคยส่งอะไรมาแม่จะใส่ชุดสีเขียวพร้อมกับโชว์เสื้อเขียวมาแล้วก็ถ่ายมาให้ดูตึ้ง
ตึง <laughs>
แล้วก็ม่านพรมเช็ดเท้าอุปกรณ์ prop รอบด้านเนี่ยสีเขียวหมดเลยซึ่งปกติตัวเรากลับบ้านอยู่แล้วเนาะเราก็ไม่เคยเห็น prop พวกนี้มาก่อนแต่แล้วแม่ก็บอกต่อว่าเออพอดีพรุ่งนี้แม่จะไปเปลี่ยนชื่อวันนี้แม่เลยอยากทำบุญอยากกินเจเดี๋ยวแม่ไปต้มตำลึงก่อนแล้วก็ถ่ายรูป
ถ่ายรูปตำลึง
เด็ดตำลึงเป็นแบบสีเขียวเขียวลายก็เขียวทั้งหมด
สีเขียวส่งมา
ก็น่าจะเจออีกประมาณ สองสาม เหตุการณ์ที่เป็นเรื่องคำว่า Queen กับสีเขียว
อือฮึ
เราก็รู้สึกว่าโอเคมันชัดมากๆแล้วแหละพอเราขอไปนี่ว่าแบบส่งสัญญาณหน่อยเราไม่ได้บอกด้วยนะว่าแบบเออซ้ำๆซึ่งจริงๆมันมีมากกว่านี้ <laughs> ว่าเออก็
ซ้ำๆเลย มาถี่ขนาดนี้ เออฮะ
เลยทักหาคุณหมอว่าแบบมีเพชรสีเขียวไหมคะรู้สึกว่าต้องโดนแหละ พอหลังจาก confirm เสร็จว่านัดทำ session กันอะกลับบ้านไปตอนนั้นก็เข้าเวลาดึกแล้วเนาะเราก็หิวข้าวค่ะก็ไม่ได้สั่งข้าวไว้ก็เลยแวะเซเว่นตรงข้ามคอนโดซึ่งวันนั้นนะคะเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยถ้าปกติป้ายมันอะเลขเจ็ดเขาจะเป็นสีแดงแล้วก็คำว่าอีเลฟเว่นเขาจะเป็นสีเขียวเนาะเราก็มองลงไปจากบันไดรถไฟฟ้าวันนั้นไฟสีแดงดับอืมก็เป็น
เหลือเป็น
เขียวเขียนว่าอีเลฟเว่น แล้วก็ เซเว่นสาขาเนี้ยค่ะอยู่ตรงข้ามกับคอนโดเราซึ่งคืออีกคอนโดหนึ่งแล้วก็คอนโดก็จะมีลูกโป่งที่เอาไว้ขายคอนโดข้างหน้าเนาะแล้วเราอ่ะก็ไม่เคยสังเกตเห็นเลยว่าคอนโดเนี้ยชื่ออะไรคือไม่ได้แบบสนใจขนาดนั้นแล้วก็มองขึ้นไปบนลูกโป่งคอนโดชื่อควีน ก็ยังไม่จบค่ะก็วันนั้นจำได้เลยเป็นวันที่สิบห้าสิงหาคมเนาะซึ่งสิบห้านักช็อปออนไลน์น่าจะทราบดีนะคะมันจะมี Mid Month Sale ที่ใน Shopee และ Lazada เนาะก็น้องเราก็ส่งมาประมาณเที่ยงคืนค่ะน้องในทีมงานว่าพี่แอร์ดูสิมีคนเอาสินค้าเราไปไลฟ์ขายของให้กดเข้าไปก็เจอน้องแมวกำลังใส่หมวกสีเขียวของร้านเราแล้วก็โอ้น่ารักจังเลยไม่ได้คิดอะไรกันน้องก็ใส่สีเขียวอยู่ทีนี้เราก็จะไปกดหัวใจให้นะคะถ้าใครดู
อืมอืม
Shopee Live บ่อยๆเนี่ยเวลาเรากดหัวใจอะค่ะมันจะไม่ออกมาเป็นหัวใจมันจะออกมาเป็นอีโมจิหลากหลายรูปเราก็กดปุ๊บแต่ว่าอีโมจิแรกที่เราของเราที่ออกมาคือเพชรสีเขียว เราก็เลยรู้เลยว่าเขาให้สัญญาเราตั้งแต่บ่ายสี่โมง <laughs> จะโหลดแบบยาวทั้งวันเออเราก็รู้แล้วรู้แล้วโอเคเอาเอาเอา
ยาวไปถึงเที่ยงคืน นัดแล้วนัดแล้ว
นัดแล้วค่ะแล้วก็นัดกับคุณหมออย่างรวดเร็วเนาะเดี๋ยวน่าจะอีกประมาณ สองสาม วันก็ได้เข้ามาพบกันค่ะ
อืมฮึ เม็ดนี้รู้ได้ไงว่าใช่
ก็คือตอนที่คุณหมอโชว์รูปให้ดูอะค่ะก็รู้สึกแบบเหมือนมันตื้นตันอยู่ข้างใน
อา
มันแบบ เออเป็นความรู้สึกที่แปลกเหมือนกันว่าแบบเหมือนจะร้องไห้แต่ก็ไม่ร้องไห้แบบรู้สึกแบบอ่ะเหมือนเหมือนเจอญาติผู้ใหญ่อะเหมือนแบบแนวแบบไม่ได้เจอกันมานานอืมแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบโอ้ใช่เลยแน่ๆผลลัพธ์ก็คือตั้งแต่วินาทีที่
อา อะฮะๆนี่แหละ
confirm เลย
จากชิ้นแรกที่เป็น baby ก็คือกระโดดมารุ่นปกติแล้วคราวนี้กระโดดแบบกระโดด
กระโดดมาก อืมซึ่งเราก็เราก็กังวลอยู่ว่าแบบเอ๊ะเราจะไหวไหมในในค่าตัวของเขาอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็อ่ะไม่เป็นไรตัดสินใจได้แล้วว่าเอาเพราะว่ารู้สึกว่าใช่แน่ๆเนาะ
กระโดดเยอะเลย อืม อือฮึ
ก็เลยโอเคค่ะหลังจากนั้นพอทำ session เสร็จอะค่ะก็คือ เรายังเจอสัญญาณสีเขียวแบบ moment ที่เราลงลิฟต์หน้าออฟฟิศเราก็ยังส่ง
ยังเจออยู่ยังเจออยู่
ส่งมาให้คุณสาดูเยอะมากว่าแบบตลอดทั้งวันนั้นนะคะแม้กระทั่งขึ้นรถไฟฟ้ากลับบ้านเนี่ยรถคันที่ได้ยังเขียนว่า Shine Bright Like a Diamond ซึ่งแบบว่าเอ๊ะ
<laughs> คืออะไรคืออะไร
ยังไง คืออะไรก็คือเหมือนแบบเป็นการ
เออ
reconfirm ว่าเธอคิดถูกแล้วเธอไม่ต้องเสียใจหรอกเพราะตอนนั้นก็บอกตามตรงว่ามีความกังวลเล็กๆว่าแบบมันมันเกินกับกว่างบที่เราตั้งใจไว้เนาะทีนี้ก็เราก็เหมือนผลลัพธ์ก็คือณ
อืม
moment นั้นเลยค่ะก็คือตอนช่วงระหว่างที่นั่งรถไฟฟ้ากลับบ้านเนี่ยเราก็เอามือถือมานั่งแบบเพราะว่ามันคนเยอะเนาะ <laughs> แล้วก็เหมือนอ่าจะแบบทำอะไรก็ไม่ได้ขนาดนั้นก็เลยนั่งไล่มือถือดูก็ไปเจออ่าว่าเราเคยลงทุนไว้กับแอปแอปหนึ่งค่ะก็เป็นคริปโตเนาะแล้วก็เราไม่เคยเข้าไปดูเขาเลยประมาณ สามสี่ ปีแล้วเราลืมไปแล้วว่าเรามีอยู่อืมเราก็เลย
อื ม แล้วช่วงนี้คือมันขึ้นแบบพรวดพรวด
กด ใช่เราก็เลยอ่ะเรานั่งจัดโฟลเดอร์ในมือถือเราอยู่พอดีเราก็เลยกดเข้าไปดูซิไม่ได้เข้าเธอมานานเข้าไปดูก็คือมูลค่าที่เราลงทุนไปกับผลกำไรอ่ะคือเท่าค่าตั๋วเขาแบบ cover เลยคือเราไม่ไม่ต้องแบบเดือดร้อนเลย
โหดมาก
ที่มันตลกมากก็คือเป็นคนชอบหาข้อมูลเนาะก่อนที่จะมาพบคุณสาเนี่ยเราก็เข้าไปหาข้อมูลค่ะว่าทำไมเพชรถึงสีเขียวได้
อืมอืมอืม
อืมเราอยากรู้อืมเขาก็เหมือนมีบอกว่าเออมันจะโดนกัมมันตรังสีแต่ว่าตัวเขาไม่ใช่แบบเป็นเป็นตัวที่เก็บสารนะเขาต้านทานได้เขาเลยทำให้โมเลกุลเขาเปลี่ยนเป็นสีเขียว
มันคือคริปโตไนท์
ใช่เราก็แบบ <laughs> นี่มันคริปโตไนท์
<laughs> มันคือคริปโตไน ท์
แล้วแล้วเราก็แบบอ่ะเขาจ่ายค่าตัวเขาเองด้วยคริปโตแล้วก็เขาคือคริปโตไนท์เราก็ไป search คริปโตไนท์อีกแล้วถ้าทุกคนเข้าไป
เฮ้ย
search Google ว่าคริปโตไนท์นะคะมันเป็นแร่สีเขียวค่ะถึงแม้มันจะไปอยู่ในซูเปอร์แมนแต่ว่ามันเป็นสีเขียว
ใช่ใช่
เราก็เลยแบบอ๋อโอเค
โอเคค่ะสนุกมากนะคะสนุกในระดับที่นี่ขนาดว่าไม่ได้ฟังครั้งแรกนะยังรู้สึกว่าฟังทุกครั้งก็คือยังตื่นเต้นแล้วก็สนุกไปด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของเจ้าของเพชรคุณแอร์นะคะกับเพชรสีเขียวนะคะ The Guardian Queen ซึ่งหลายคนก็ถามเข้ามาเนี่ยเอ๊ะมันมีสีอะไรอีกไหมซึ่งตอนนี้ก็ มีสีเขียวเนาะสีขาวมีแน่นอนนะคะสีเหลืองมีอยู่แล้วเพราะเป็นสี common ของเพชรนะแต่จะมีสีอะไรอีกนะคะอันนี้ขออุบไว้ก่อนแล้วเราก็ติดตามกันตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของ The Guardian Diamond Show แล้วนะคะวันนี้สนุกแบบสนุกมากสนุกจนไม่รู้จะตัดอะไรออกเลยคิดว่าวันนี้แบบเป็นอีก อี พี หนึ่งที่สนุกมากๆเลยนะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณแอร์นะคะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจ Guardian Diamond นะคะไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าสีเขียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งสีเขียว The Guardian Queen พลังเยอะมากนะคะทักไลน์มาที่ แอท Guardian Diamond และสอบถามเกี่ยวกับเพชรสีเขียวได้เลยค่ะหรือว่าท่านใดนะคะที่อยากจะรู้เรื่องราวของ Guardian Diamond ในตอนต่อๆไปนะคะเรื่องราวจากเจ้าของเพชรในหลายๆท่านนะคะสามารถ subscribe ได้ที่ YouTube Channel นะคะ Guardian Diamond ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณหมอกับเพชรหลา Guardian Diamond ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ